หักไปเลย Morning และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวเข้มก่อนเทรดประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นยังไงฮะ เมื่อวานถูกหวยกันหรือเปล่านะสำหรับผมก็ไม่ได้ซื้อนะ ผมเป็นคนไม่ซื้อหวยอยู่แล้วนะ แต่ว่าก็ติดตามอยู่ว่ามันออกอะไรนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่ให้ไว้เมื่อวันหวยออกนะฮะวันที่ สิบหก กันก่อน ตัวแรกที่เตือนไปก็คือ เอ เอช เอ เอช เนี่ยก็ลงต่อนะ ใครที่เป็นสมาชิกยังไม่ได้ดูคลิป เอ เอช ของผม แนะนำให้ย้อนกลับไปดูหน่อยนะ จะได้ตาสว่างขึ้นนะฮะ ถัดด้วยตัว บี เอช บี เอช เนี่ยเราบอกแล้วนะครับว่าถ้าเกิดมันเป็นแดงอย่างเงี้ยนะ เตรียมเปิดขาลงได้เลย ตรงนี้ก็เป็น double top เรียบร้อย ที่เหลือก็คือหลุด neckline แต่เราไม่ต้องรอให้มันหลุด neckline ครับ เราใช้ neckline เป็นแนวรับได้นะฮะ เพราะฉะนั้นกินส่วนต่างตรงนี้ลงมาครับเป้าหมายของเราก็คือให้มาแตะที่ สองร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ ต่อด้วยตัวดูโฮม อันนี้ไม่เสียทรง ก็ยังคงลุ้นดูต่อได้ครับ อาร์ ซี แอล อันนี้แย่แล้วนะครับ ลงต่อ K-Bank พักเพื่อลงนะฮะ เค เค พี เหมือนกันครับ เอ ยู จบเกมฮะ นะ เป็นการพัก เดี๋ยวกลับมาเมื่อไหร่ก็ค่อยมาอัปเดตนะครับ บี บี จี ไอ พักตัวออกข้างนะ วันนี้อาจจะเสียงเบานิดนึงนะครับ เพราะว่าน้องเวลาหลับอยู่ข้างหลังผมนี่เองนะ เสียงดังไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาตื่น ถัดมา บี เจ ชิ ใช้ได้ครับ ตำแหน่งถือว่าดีมากครับ B โอ้โห บี แอล เอ ไปไม่น่าลุ้นเลยวะนะ ตรงนี้ถือว่ายังไม่หลุดนะ หลุดไส้ลงมาช่องนึงเนี่ย ถือว่ายังพอรับได้ แต่ว่าเสียความรู้สึกมากนะฮะ อุตส่าห์ตั้งความหวัง เอ่อ ซี พี Extra รอได้ครับ iTel รอได้ครับ Mochi อ่าซึมลงอย่างนี้ไม่น่ารอนะฮะ เอ็น ซี แอล สวยงามฮะ บี บี ไอ เค อ่าอย่างนี้ก็ยังถือว่าสวยงามนะครับ Panel โอเคครับ ไม่ได้แย่อะไร เค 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 ซี อี สวยงามนะครับ บี ไอ เอส สวยงามครับ วาอาร์ตนี่เยี่ยมยอดฮะอันนี้จะขึ้นไปเรื่อยๆ stop loss จะอยู่ที่ แปดจุดแปด นะ ใครที่ตาม วาอาร์ตนะครับ ไม่ว่าจะทั้งกลุ่มอะไรกลุ่มสมาชิกนักเรียนอะไรก็ก็แล้วแต่นะครับ ผมอัปเดตให้นะ stop loss อยู่ที่ แปดจุดแปด นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ เอส ซี เอ็ม อันนี้ก็ออกข้างไม่มีอะไร เราต่อด้วยการอัปเดตตัวดัชนีนะครับอ่ะดัชนีก็ตามคาดนะฮะ มันไม่ขึ้นแล้ว ก็หน้าที่เป็นการเปิดเกมขาลง ผมให้แนวรับที่ หนึ่งสามสองศูนย์ แต่ไม่เป็นไรครับ มันแตะที่ หนึ่งสามสองหนึ่ง เนี่ยก็ถือว่าจบไปแล้วนะ เราจะต้องขาดกันตั้งแต่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็จะมองเป็นเกมขาลง โดยแนวรับผมไม่มอง หนึ่งพันสามร้อย นะ ผมมองเอาใจจริงเลยนะ ผมมอง หนึ่งสองหกศูนย์ เลยนะ คือผมมองข้ามช็อตไปเลย แต่ว่ายังไงเราก็ต้องอัปเดตให้ดูทุกวันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มองแนวรับแรกก่อนแล้วกันนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งสองเก้าศูนย์ ส่วน เอส ห้าสิบ ให้ไว้ที่ แปดร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่ต้องรอให้มันหลุด แปดร้อยยี่สิบ แล้ว ตรงนี้สามารถมองลงได้เลยนะครับ โดยที่แนวรับของเราเรามองลงเนาะ เราก็จะมาทำ take profit อยู่ที่โซน แปดร้อย นะครับ เพราะฉะนั้น ดี ดับเบิลยู เอยนะฮะ ที เอฟ เอ เอยก็ให้มองเป็นสัญญาณลงเอาไว้ก่อนเนาะ ถึงผมจะดูกราฟไอตัว ที เอฟ เอ ไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกัน สามารถอ้างอิงได้ แล้วผมเชื่อว่าเราคาดการณ์น่าจะ ผมว่าถูกเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ละเนาะ ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตต่อที่ของวันนี้นะครับ มีตัวไหนที่ยังต้องเตือนนะครับ ตัวแรกที่ไม่อยากให้เล่นเลยนะฮะ นั่นก็คือ เอ เอส เอ เอส เนี่ยเป็นลักษณะของการซึมก็น่าจะลงต่อนะครับ ที พี เอส ตัวนี้ซึมซึมหนักมาก อย่าไปเล่นนะครับ มันไม่ใช่จุดเล่น เอฟ โก นี่จบเกมแล้วนะ อย่างเงี้ยอย่าไปเล่น โอเคไหม ออร่ายังไม่ได้จบเกมนะครับ แต่ว่าตำแหน่งเป็นตำแหน่งของการซึม อมองว่ามีโอกาสหลุด low นะครับ หลุด low ในที่นี้ก็คือ สิบสามจุดห้าศูนย์ อ่าไม่ต้องรอให้หลุดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะหลุดในเร็ววันนี้ เพราะฉะนั้นรีบถอยรีบ take profit ก่อน โอเคนะฮะ คนที่ run มาออร่านี่เรา run มาตั้งแต่โซนนี้เลยปะใช่ไหมโซนนี้นะครับ ทุนน่าจะอยู่ที่ สิบสอง เท่าไหร่ สิบสองจุดแปด หรือไม่ก็ไม่น่าจะเกิน สิบสามจุดสอง take profit ตรงนี้ยังมีกำไรนะครับ ต่อด้วยตัว บี ที เอส อย่างนี้อย่าไปเล่นนะ มันไม่ใช่จุดรับนะครับ มันคือจุดที่ต้องถอย หลายๆคนพอผมบอกว่าอันนี้คือจุด cut จุด cut ให้ขายทิ้ง แต่หลายๆคนก็เลือกที่จะถัว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมนะต่อด้วย ไอ วี แอล อันนี้ไม่ควรเล่น ยังไม่หลุด low นะครับ แต่คิดว่าหลุด low แน่นอน low ในในที่นี้คือ สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ไม่ทำ high ใหม่ไม่ได้นะฮะ มันน่าจะหลุดครับ แอล ที เอส จบเกมจบเลยฮะ ก็รอจนกว่าจะมีสัญญาณใหม่ครับ แล้วก็หุ้น M อันนี้เราเตือนเตือนมาตั้งแต่ โอ้ถ้าผมจำไม่ได้น่าจะ สี่สิบห้า บาทนะก่อนที่จะหลุดแนวรับที่มีนัยสำคัญนะครับแล้วมันก็ลงมาเรื่อยๆตอนนี้เหลือ ยี่สิบแปด คิดว่ายังลงต่อเพื่อนๆคิดว่ามันจะไปถึงเท่าไหร่ครับ สำหรับส่วนตัวของผมผมคิดว่าเลขสองนี่แหละครับแต่ว่าเป็นเลขสองต้นๆไม่ใช่สองบาทนะฮะประมาณแบบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม บาทนะ ถัดมาคือ เอ็ม จี ไอ อันนี้จบเกมอย่าไปเล่นนะฮะต้องมีการทำฐานก่อน J-Park เหมือนกันแต่ J-Park เนี่ยเราเตือนมาตั้งแต่ชุดนี้แล้วนะวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหก วันนี้ก็เป็นการตอกย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เตือนมานั้น มันจริงนะ แล้วก็ถ้าออกก่อนหน้านี้ก็ save ไปได้เยอะนะครับ ถัดมาไม่ใช่หุ้นไม่สวยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่สวยมากๆเลยนะครับ ดี ซี ซี แต่ว่าวันนี้วันนี้นะฮะนะเนื่องจากมันชน spread ด้วยนะฮะมันชน spread ตรงนี้มาหลายรอบแล้วนะครับ spread ที่สองบาทแล้ววันถัดมามันถูกกดแดงทุกครั้งเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าให้ดีไม่ควรโดนกดแท่งแดงนะครับถ้าเป็นแท่งแดงเป็นสัญญาณขายทันทีตำแหน่งแท่งแดงถ้าไม่ต่ำกว่าสองบาทฟังดีๆตำแหน่งแท่งแดงนะฮะต้องไม่ต่ำกว่าสองบาทถึงจะเล่นได้แต่ถ้าตำแหน่งแท่งแดงไปปิดต่ำกว่าราคาสองบาทแล้วแล้วก็ขายทิ้งนะครับถ้าใครจะเข้าไปเล่นก็อย่านะใจเย็นๆนะโซล่าเป็นลักษณะของการซึมยังไม่ได้หลุด stop นะครับแต่ตอนนี้ไม่น่าเล่นใครที่มีควรถอยนะต่อไปเป็นชุดหุ้นสวยโหเตือนกัน มาครึ่งกระดาน นะตัวหุ้นสวยหุ้นแรกคือไว้ไว้กลับมาแล้ว V shape อันนี้ชัดเจนนะครับ stop loss เนี่ยเอาไว้ที่ หกจุดเจ็ดห้า แล้วก็แนวต้านคิดว่า break นะครับ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ครับต่อด้วยตัว C Fresh C Fresh เนี่ยนิดนึงนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาไม่ควรที่จะเกิดแท่งแดงเลยวันนี้ถ้าเกิดเป็นแท่งแดงปิดแดงตำแหน่งไหนก็ช่างอย่าเล่นโอเคไหมต้องเป็นแท่งเขียวเท่านั้นถึงจะเล่นได้ stop loss จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหก ครับแล้วก็เดลต้าอย่างนี้ ตามไปได้เรื่อยๆเลยนะครับแนวต้านผมให้ที่หนึ่งร้อยบาทจะไปขายที่เก้าสิบเก้าก็ได้โอเคนะเก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดได้หมดนะครับ stop loss จะอยู่ที่เก้าสิบ แล้วก็โมโนอันนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับแนวต้านถัดไปก็ ให้เวลาแล้วนะครับ หนึ่งจุดสามศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถัดมาคือ แอล พี เอฟ นะครับ แอล พี เอฟ เนี่ยโฟดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพอเล่นได้ในระยะสั้น stop loss ของเขานะครับตามตรงนี้เลยนะ สิบสองจุดสอง ถ้าหลุด cut ทันทีครับ ถัดมาคือ จี เอฟ พี ที ไก่น้อย ผมว่ามันน่าจะตามไก่ใหญ่ไปนะฮะแนวต้านคือลุ้นทะลุ สิบสามจุดสี่ศูนย์ stop loss จะอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด แล้วก็ โอ เอส พี ตำแหน่งนี้นะครับสามารถ follow เป็นขาขึ้นต่อไปได้เลยนะครับแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า นะ stop loss อยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทถ้วนนะครับสำหรับ โอ เอส พี เนี่ยถ้าเกิดใครตามเรามานะครับทุนน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กว่านะครับแต่ถ้าตามรอบนี้ก็ทุนจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ แม็ก ยังไม่มีสัญญาณอะไรนะแต่บอกฝากเฝ้ามันหน่อยเพราะว่าตัวเนี้ย มันเริ่มออกข้างแล้วนะมันเริ่มออกข้างมาหลายวันแล้วทรงมันผมว่าพฤติกรรมมันแปลกๆเออฝากดูมันหน่อยแล้วกันนะครับ stop loss จะอยู่ที่ สิบจุดห้า คือไม่ได้ลึกเลย stop loss แค่สามช่องเท่านั้นเองนะครับ คือถ้าเกิดมันเบรกสิบเอ็ดบาทเมื่อไหร่เนี่ยตรงนี้คือจุดกลับตัวต้นเทรนเลยนะครับแล้วก็ไก่ใหญ่เนาะ ซี พี เอฟ การพักตัวตรงนี้มันก็แปลกนะครับฝากดูหน่อยแล้วกัน stop loss อยู่ที่ยี่สิบสี่นะครับ stop loss แค่ช่องเดียวช่องเดียวจริงๆนะครับแนวต้านก็คือยี่สิบห้าบาทก็ไม่ได้มองนะ ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ คิดว่าทะลุนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายคือ พีโมนะพีโมนี่ไปต่อแน่นอนเพราะมันเบรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็อยู่ที่ว่ามันจะพักสวยไหม รอดูวันนี้ก็ได้ครับถ้าเกิดมีการพักโซน สองจุดหนึ่งแปด นะฮะก็สามารถเล่นตามได้ครับจะเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อเนาะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลยส่วนเพื่อนคนไหนถามคำถามเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันในช่วงท้ายคลิปนะครับแล้วก็ตรงนี้ขอประชาสัมพันธ์นะเรายังมีเวลาให้เพื่อนๆลงทะเบียนเรียนอีกประมาณสามสัปดาห์ ในสามสัปดาห์นี้เตรียมที่จะเปิดคอร์ส วี ไอ พี ทองนะครับรุ่นที่หนึ่งใครที่สนใจสามารถสมัครเรียนได้ใครที่เป็นมือใหม่ไม่เคยรู้มาก่อนไม่เคยมีความรู้ความรู้เป็นศูนย์อะไรอย่างนี้นะครับสามารถลงทะเบียนเรียนได้และตรงนี้จะเหมาะมากสำหรับพนักงานประจำคนที่ไม่มีเวลานะเพราะว่าเราจะเทรดตอนดึกนะฮะเวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งหรืออาจจะนานกว่านี้อยู่ที่สภาวะตลาดนะครับว่ามันน่าติดตามกันแค่ไหน ก็อยากให้มาสัมผัสประสบการณ์กันนะครับใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero ตรงนี้ได้เลยแล้วก็แนะนำนะครับให้สมัครเลยเพราะว่าให้มาดูพื้นฐานกันก่อน เออคือใครที่เข้ามาเรียนก่อนเนี่ยเราจะมีคลิปพื้นฐานที่จะปูไว้ให้อยู่ในกลุ่มเลยนะฮะส่วนไลฟ์เนี่ยเราจะเริ่มไลฟ์วันที่ห้าสิงหา ตลอดเดือนสิงหาเนี่ยเราจะไลฟ์ทั้งหมดยี่สิบครั้งครั้งละหนึ่งชั่วโมงกว่าใครที่สนใจนะก็เข้ามาดูเข้ามาจับจองที่นั่งเข้ามาศึกษากันก่อนนะครับสงสัยอะไรจะได้ถามพูดคุยกันเตรียมตัวเพราะว่าพอพอมาเจอไลฟ์แล้วเนี่ย เราจะลุยเลยนะเออเราจะพาลุยเลยเพราะฉะนั้นอาจจะงงได้นะเพราะฉะนั้นคอร์สนี้นะเป็นคอร์สแรกที่ผมบอกเลยครับว่าควรที่จะเข้ามาก่อนเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยเราเตรียมไว้แล้วก็เราจะทยอยลงไปให้เรื่อยๆนะครับอ่ะโอเค สนใจนะครับสอบถามได้ที่ ไลน์ at Money Hero เนาะที่เดียวนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำถามกันต่อนะครับผมขออนุญาตเรียงคำถามใหม่ เค ซี อี รอแนวรับช่วง สี่สิบห้า กับ สี่สิบสี่ ไหวไหมครับถือยาวหน่อยอืม ถ้าจะถือยาวหน่อยจริงๆอะครับ ถ้าเกิดดูเรามานานแล้วนะแนวรับมันสามสิบกว่าแค่นั้นเองครับ ถ้าจะมาซื้อสี่สิบห้ากับสี่สิบสี่แล้วก็รอนานหน่อยเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยคุ้ม ก็เอาเป็นว่าเล่นในรอบสั้นๆนั่นแหละไม่รู้ว่ามันจะไป ไปเป็นแนวต้าน ห้าสิบห้าไหมนะ โอเคไหมแต่ถ้าเกิด คนที่ถือมาต้นทุน สามสิบแปด อะไรเงี้ยคือลุ้นไป ห้าสิบห้านะผมเห็นด้วยนะครับแต่ตรง สี่สิบสี่ลุ้นไป ห้าสิบห้านะผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะว่าต้นทุนมันต่างกัน นะอืมจิตใจมันก็ต่างอะเนาะ ความได้เปรียบมันก็ต่างโอเคนะครับ เอส พี อาร์ ซี วันนี้ขึ้นไปชนต้าน แปดจุดหก ไม่ผ่านกลับมาปิดที่ แปดจุดสองห้า คิดว่ามีโอกาสไปต่อและผ่าน แปดจุดหก ได้ไหม เอส พี อาร์ ซี อ๋อ เป็นการเคลียร์ลงมานะครับ ถามว่ามันสามารถที่จะขึ้นไปชนอีกได้ไหมคิดว่าเป็นไปได้นะครับแต่ว่า วันนี้ไม่ควรดึงลงนะ วันนี้ต้องไม่ปิดแดงถ้าวันนี้ปิดแดงเนี่ยความหวังมันจะริบหรี่ฮะแต่ถ้าวันนี้ยังยืนเขียวแล้วก็ยืนอยู่ในโซน แปดจุดสองห้า ได้เนี่ยโอเค แนวโน้ม บี อี แปด รับต้านหน่อยครับ อ่ะแนวโน้มแน่นอนมันเป็นขาลงนะฮะ ตรงนี้เนี่ย ฐานมันทำได้ไม่ดีครับ การพักตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นการพักแบบซึมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเล่นรอบสั้นมาเนี่ยต้องถอยแล้วนะครับ แพนเน็ตเคลียร์บนเยอะขนาดนี้ยังมีโอกาสที่จะวิ่งต่อไหมครับทุนหกสิบหก แพนเน็ตมันเคลียร์เมื่อวานปะ อ๋อเคลียร์เคลียร์มาสองรอบแล้วอย่างเงี้ยยังลุ้นได้แต่ว่าสงสัย ทุนหกสิบหกคืออะไร <laughs> ทุนหกสิบหกคืออะไรครับคุณน้องอันเนี้ยเราคุยกันเราคุยกันตั้งแต่แท่งนี้เลยนะ ถูกไหมเออเราคุยกันแท่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นทุนอย่างขี้เหร่นะฮะคือหกสิบตังค์ หกสิบหกนี่คือตรงนี้เลยนะฮะชุดของการเบรกตำแหน่งของการซื้อไม่ดี นะบอกเลยนะแล้วน้องเนี่ยติดตามดูคลิปทุกวันอยู่แล้วเนี่ยโอ้น่าเสียดาย จริงๆทุนไม่ควรที่อยู่หกสิบหกเลย นะ รอบหน้าเอาใหม่นะรอบหน้าเอาใหม่เนี่ยพอทุนเป็นหกสิบหกเนี่ยมันลำบากเลยเห็นไหมแต่ถ้าเกิดทุนของเราคือหกสิบตังค์ตอนนี้เรายังมีความได้เปรียบอยู่อ่าแต่ว่าลุ้นแบบนี้ยังลุ้นถืออยู่ได้นะครับ แอดไว้กับ คิว ที ซี จี หน่อยครับ แอดไว้ โอเคมันปรับลงมานะก็ถือว่า ไม่สวยนะครับแต่ว่าไม่ได้เสียทรง stop loss จะอยู่ที่ สี่จุดสี่สี่ นะครับ ส่วน คิว ที ซี จี Y อย่างนี้มองจบเกมแล้ว สวัสดีครับจารย์ช่วยวิเคราะห์ ที พี ไอ Poline Power งบการเงินไม่ได้แย่อ่ะฮะและใกล้จะแจกปันผลแต่ราคาลงผิดปกติ งบการเงินมันซึมลงตลอดนะครับถ้าเกิดสังเกตดีๆนะ ตัวนี้ผมดูทั้งแม่ทั้งลูกนะ ก็ซึมลงทั้งคู่นะครับ ไม่ไม่ได้แย่อย่างสังเกตเห็นได้ชัดแต่ถ้าดูจริงๆมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ นี่การก็จะแจกปันผลแต่ราคาลงผิดปกติเอามาดู อ๋อลงผิดปกติจริงๆอ่าต้องบอกอย่างนี้ เวลาตีอย่างเงี้ยครับเห็นเห็นกรอบไหมฮะ นี่นี่นี่ นี่เห็นกรอบเห็นกรอบตรงนี้อยู่เนาะอันนี้คือแนวรับนะครับแล้วกรอบแข็งแรงขนาดเนี้ย ถ้าถ้าให้ต่อนะมันก็คือแนวรับที่ไม่ควรหลุด ตรงนี้มันหลุดมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แหละครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าเกิดมันลงแรงอ่ะมันมันมันหลุดแนวรับที่ ประมาณว่าถ้าหลุดตรงนี้จะโดน force sell ถ้าหลุดตรงนี้ทุกคนก็จะต้อง cut ด้วยอะไรทำนองนั้นนะครับมันก็เลยเกิดแรงขายแรง เออ ทีนี้ตัวงบ ดูนะครับตัวงบเนี่ย อ่า อี พี เอส จากห้าสิบสี่เหลือห้าสิบเหลือสามสิบ นะแปดสี่ สามสิบสองก็น่าจะเหลือประมาณสามสิบกว่าสตางค์นะครับ อัตรากำไรสุทธิก็มีแนวโน้มที่ลดลงเรื่อยๆเนาะ พี อี ก็อยู่ที่เท่าเดิมเลยเจ็ดเท่าแปดเท่านะครับปันผลมันก็มีอยู่แล้วเออคือ ที่เห็นว่าปันผลมันยังดีอยู่เนี่ยเป็นเพราะว่าราคามันซึมลงมานะต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็มองว่า ลงตามสภาพ แล้วที่มันหลุดโลก็ ยังไม่น่าที่จะเข้าไปเล่น นะครับให้มันทำฐานให้ได้ก่อน ขอแนวรับต้านกันกุลแล้วก็สเต็กนะครับกันกุล เอาจริงไม่น่าเล่นนะครับแต่ถ้าอยากได้รับต้านก็รับ สองจุดสี่สี่ ครับต้านประมาณ สองจุดหกสาม ส่วนสเต็กไม่สวยเลย ต้องให้มันเกิดสัญญาณกับตัวก่อนเนาะ ขอบคุณมากครับชอบทุกครั้งตอนที่หุ้นที่ตัวเองถืออยู่อาจารย์บอกว่าสวยมากโอเค เอลินทรงกราฟเสียหรือยังเอลินนี่เคยเตือนแล้วนะครับว่ามัน float มันไม่ดีเออไม่ไม่ควรที่จะเข้าไปเล่นนะครับแต่ไหนๆก็ใส่ไปแล้วใช่ไหมครับอ่าตอนนี้เรียบร้อยครับจบเกม หลายๆคนที่ถามมาครับบอกว่าเอลินเนี่ยตรงเนี้ยในการเกิดเนี่ยมันเป็นใบพัดใช่ไหมผมก็ยืนยันนะครับว่ามันคือใบพัดแต่ครับถามว่าทำไมมันไม่ไปต่อนะครับช่วยดู float มันด้วยครับมันมันเป็นหุ้นไม่มี float มันถูกบังคับ นะมันถูกบังคับทรงให้เป็นอย่างนี้ โดยคนกลุ่มหนึ่งผมก็ไม่รู้มันเป็นใครหรืออะไรยังไงแต่ตอนเนี้ย มันเลิกเล่นแล้วแล้วมันก็จบเกมแล้วโอเคป่ะอืม แล้วก็เตือนไปแล้วด้วยนะเตือนในตำแหน่งของแท่งใบพัดนั่นแหละกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ อาจารย์ลงกองไหนอ๋อ เอส เอส เอฟ ไม่มี โอเคนะ เอส เอฟ ผมไม่มีส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยผมอันนี้ไม่ได้สปอนนะ <laughs> เพราะว่าเขาถามมานะ ผมซื้อของกสิกร นะครับกสิกรที่ผมถือนะหลักๆผมผมก็จะสวิตช์ไปสวิตช์มาเนาะ ก็จะมีกองที่เป็นทองคำล้วนนะครับกองที่เป็นตราสารหนี้ล้วน แล้วก็กองที่เป็น เอส ห้าสิบ อ่าโดยที่ในปัจจุบันที่ผมถือนะครับก็ทองเนี่ยผมขายทิ้งไปหมดแล้วตอนนี้มันขึ้นมาเนาะ ที่ถือปัจจุบันเนี่ยมี เอส ห้าสิบ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือยังเป็นตราสารหนี้อยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดตัวดัชนีมันลงมาเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะทยอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆทีละ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยผมก็จะทยอยเปลี่ยนเรื่อยถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนน้อยจังเลยเพราะผมไม่แน่ใจ ว่าเกมเนี้ยมันจะสุดที่ตรงไหน อ่าแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเกิดรอให้มันสุดเนี่ยเราอาจจะซื้อไม่ทันเพราะฉะนั้นก็จะรอทยอยเปลี่ยนพอลงมาที่ พันสองเก้าสิบอะไรเงี้ยผมก็จะแบบทยอยสวิตช์สวิตช์สวิตช์ค่อยๆซื้อทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แล้วส่วนถ้าผมซื้อใหม่นะแบบขึ้นปีหน้าเนาะ มกรากุมภาอะไรเงี้ยผมก็จะซื้อแล้วก็ซื้อมาเป็นกองตัวตราสารหนี้เลยเพราะตราสารหนี้มันนิ่งมาก อ่าส่วนถ้าจะสวิตช์มาเป็น เอส ห้าสิบ เนี่ยก็เอาแบบตลาดแย่ๆนะก็จะค่อยๆสวิตช์มาเรื่อยๆนะครับ ชอบครับฟันธงไปเลยไม่สวยอย่าเล่นเป้าเซตหนึ่งสองห้าศูนย์ยังมีความเป็นไปได้ไหมครับผมยังไม่กล้าโหลดของเยอะๆอ่านั่นแหละฮะ ผมก็มองเหมือนกันนะแต่ว่าหนึ่ง หนึ่งสองห้าศูนย์นี่คือแย่มากเลยนะอันนี้พูดตรงๆนะครับก็ผมก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงแถวๆนี้แหละ แต่อย่างไรก็ตามเราอัปเดตกันทุกวันอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเนาะถ้ามันถึงตรงนั้นจริง แล้วถ้าเกิดมันมีการกลับตัวเราเห็นก่อนแน่ๆผมเชื่อว่าผมจะเป็นรายการแรกที่เห็นนะครับ เอ ยู ตามแผนโอเคนะ ก็น่าจะคัดไปนะฮะ ทำไมให้น้องนั่งแบบนี้ ผมกลัวหงายหลัง <laughs> เออมันเป็นเก้าอี้เด็กเนาะแล้วก็ ไม่ต้องกลัวหงายหลังนะครับเพราะว่าเขานั่งอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับตั้งแต่ อุ้ยตั้งแต่กี่เดือนนะก็นั่งอย่างนี้มาตลอดนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือซนตามภาษานะฮะ สอบถาม พี อาร์ เอ็ม รอบนี้ไปได้ถึงไหนอ่ะดูสิ พี อาร์ เอ็ม รอบนี้อ่ะรอบนี้ยังยังโอเคอยู่แต่ว่าห้ามหลุดนะครับห้ามหลุด แปดจุดหนึ่ง ถ้าหลุดก็คือ ถือว่าหมดรอบเลยนะครับ เอส เอ็น ซี อ๋อผมผมตอบผิดโอเคขออภัยนะ เอส เอ็น ซี ไม่ใช่ เอส เอ็น เอส เอ็น ซี โอเคนะครับ เอส เอ็น ซี โอ้ผมผมจำคำถามไม่ได้ละแต่ว่าถ้ากราฟออกมาอย่างนี้นะครับถ้าถามมาตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับเพราะว่าอันนี้มันหลุดโล เห็นปะ ของวันที่สิบห้าเนี่ยก็คือหลุดโลลงมาแล้วหลุดจริงๆอ่ะหลุดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ยสิบเอ็ดแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง เอส เอ็น ซี เนี่ยหุ้นตัวละหกบาทโฟดแค่ เก้าพัน เองถือว่า โฟดต่ำ ต่ำมากอ่ะ ไม่ไม่ควรเล่นอ่ะไม่ไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งอะไรกับมันอ่ะแต่ผมจำคำถามไม่ได้นะ ว่าเขาถามมาว่าอะไรนะครับแต่วันนี้ตอบถูกเลยเนาะโอเคแนวโน้ม K-Bank Sideway มานานทุนหนึ่งสามหกถ้าอยากถัวให้ต่ำลงเพื่อออก เหมือนต้านอยู่แถวหนึ่งสามห้าจะถัวเพื่อออกจริงๆจริงๆสามารถคัดได้เลยนะ ฮะ มันจะเสียน้อยเสียยากนะครับ ตรงนี้เนี่ย ต้านต้านไม่ใช่หนึ่งสามห้าว่ะมันมันไม่ถึงแน่นอน ตรงนี้นะตรงนี้ไม่ถึงแน่นอนแล้วทุนเราอยู่หนึ่งสามหกด้วยอ่ะ โอ้แสดงว่ามาตั้งแต่รอบก่อนหน้านี้ อืมแล้วมันก็มานี่มันก็ไม่ถึงทุนเราเนาะแล้วมันก็ล่วงลงก่อนอ่าฮะ โอ้จะถัวเพื่อให้ถึงทุนผมว่า โอ้โหเดี๋ยวพี่น่าจะรอมานานแล้วนะเนี่ยใช่ไหม น่าจะรอมาไม่ต่ำกว่าปีหนึ่งละโอเค จะถัวเพื่อให้ถึงทุน ไม่ไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้ ผมคิดว่า อย่างเงี้ยโอกาสจะลงต่อสูง เอาเป็นว่า ภาวนาแล้วกัน วันนี้ต้องดึงเขียวโอเคไหม ดึงเขียวในตำแหน่งเนี้ยเนี่ย หนึ่งสองห้าหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยต้องดึงเขียวให้ได้ ถ้าดึงไม่ได้ หายนะนะ จะลงต่อนะอันนี้ผมแนะนำว่าคัดมันจะง่ายกว่านะครับแล้วเวลาหนึ่งปีเนี่ยเราเอาไปเล่นตัวอื่นอาจจะได้กำไรดีกว่าก็ได้เนาะ จบไปแล้วนะครับมีใหม่อีกไหมเดี๋ยวผมเรียงให้ดูใหม่ เนื่องจากเน็ตมัน ไม่เสถียรแล้วนะฮะผมก็ขอปิดรายการตรงนี้เลยนะครับก่อนจากกันไปเนี่ยใครที่อยากจะได้คอนเทนต์พิเศษจากผมนะผมลงให้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงจันทร์นะครับสามารถกดสมัคร เป็นสมาชิกช่อง Money Hero ได้นะครับเรามีค่าสมัครนะเดือนหนึ่งแค่สามร้อยบาทในสามร้อยบาทเพื่อนๆสามารถดูคอนเทนต์ปัจจุบันและก็คอนเทนต์ย้อนหลังได้ทั้งหมดเลย ใครที่สนใจสมัครได้ครับหรือหาปุ่มสมัครไม่เจอ นะครับแนะนำว่าให้เปิดในคอมนะมันจะเจอปุ่มสมัครแต่ถ้าเกิดหาไม่เจอจริงๆก็แอดไลน์ทักมาแล้วกันเออ แต่บางประเทศไม่มีปุ่มสมัครนะอันนี้ แต่ถ้าเกิดอยู่ในเมืองไทยอ่ะส่วนใหญ่จะเจอนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย